คนชอบสปอยหนังในวันนี้ผมขอเสนอชื่อเรื่อง RanGO กิ้งก่าทะเลทรายจะโหดมันฮาสักแค่ไหนไปดูกัน ตัดมาทางกิ้งก่าตัวหนึ่งนะครับผมที่ชื่อว่าแรงโก้นะครับผมเป็นพ่อเอกของเรื่องนะครับตอนนี้แรงโก้จินตนาการนะครับผมว่าตัวเองเป็นอัศวินนะครับทั้งจินตนาการว่าตัวเองเป็นนักร้อง แล้วแรงโก้ก็เศร้านะครับผมเพราะว่าสิ่งรอบกายเขาไม่มีสิ่งมีชีวิตเลยนะครับผมเพราะว่าเขาอยู่ตัวคนเดียว แล้วแรงโก้ก็นั่งดื่มน้ำอยู่นะครับผมแล้วจู่ๆแรงโก้ก็สังเกตน้ำที่มือของเขานะครับผมมันกำลังลอยขึ้นนะครับผมแล้วทันใดนั้นเองรถก็เกิดอุบัติเหตุทำให้ตู้กระจกแรงโก้ตกท้ายรถนะครับแล้วที่แรงโก้อยู่ก็คือทะเลทรายนะครับผมที่เกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วแรงโก้กำลังดื่มน้ำอยู่นะครับผมแล้วจู่ๆก็มีคนเรียกแรงโก้นะครับผมแรงโก้ก็ได้หันไปทำให้หยดน้ำหยดลงถนนนะครับที่ร้อนระอุที่ทะเลทรายนะครับนี่นะครับคนที่ให้แรงโก้ช่วยนะครับผมตอนนี้เขาโดนรถทับนะครับผมแล้วแรงโก้ก็ช่วยนะครับผมแล้วเขาก็บอกให้แรงโก้เดินไปทางตะวันตกนะครับผมจะมีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะครับแล้วแรงโก้ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไงนะครับแล้วจู่ๆก็มีคนพูดกับแรงโก้นะครับบอกให้หยุดอยู่เฉยๆตอนแรกแรงโก้ก็คิดว่าต้นไม้พูดกับเขานะครับแล้วแรงโก้ก็ไปหาต้นตอเสียงนะครับที่แท้เป็นคางคกที่หมอบอยู่นะครับที่หนีอีแรงมานะครับแล้วแรงโก้ก็ไปหมอบข้างๆแล้วเหยี่ยวก็มองมานะครับผมก็เห็นแรงโก้พรางตัวนะครับโอ้โหตัวสีม่วงอือเลยไม่มีใครจะเห็นเนี่ยแล้วเหยี่ยวก็โฉบลงมาเลยนะครับแล้วแรงโก้ก็หนีสุดชีวิตนะครับหนีจนเหยี่ยวเปลี่ยนเป้าหมายนะครับผมไปจับคางคกตัวนั้นไปเลยนะครับคืนวันนั้นแรงโก้ไปนอนอยู่ในท่อน้ำแห่งหนึ่งนะครับผมที่อยู่ในทะเลทรายนะครับตัดมาตอนเช้านะครับผมน้ำในท่อก็พัดแรงโก้ออกมานะครับผมทำให้แรงโก้ตื่นนะครับแล้วก็ไปเจอถั่วนะครับผมถั่วน้อยนะครับผมเป็นนางเอกของเรานั่นเองนะครับผมกำลังชี้ปืนใส่แรงโก้อยู่นะครับแล้วถั่วน้อยก็ถามนะครับผมว่านายคือใครทำไมเทน้ำทิ้งกลางทะเลทรายเลยนะครับแล้วแรงโก้ก็พูดไปนะครับผมว่าเขาเป็นนักเดินทางไม่มีพิษมีภัยกับใครเลยนะครับแล้วถั่วน้อยก็พูดกับแรงโก้ว่านายอย่าคิดจะสู้นะแล้วฉันจะให้ติดรถเข้าเมืองด้วยแล้วผมดูจากรถถั่วน้อยน่าจะไปตามหาน้ำนะครับผมแล้วมาเห็นพระเอกที่ทำน้ำหกที่ทะเลทรายนะครับผมเลยแล้วไม่พอใจนะครับแล้วแรงโก้ก็แอบกินอะไรของถั่วน้อยไม่รู้นะครับผมจนกระทั่งถั่วน้อยเดินมาเห็นแล้วก็บอกว่านั่นมันเป็นเถ้ากระดูกของพ่อถั่วน้อยนะครับผมทำให้แรงโก้หน้าเจื่อนไปเลยนะครับโอ้โหกินเถ้ากระดูกซะแล้วจู่ๆถั่วน้อยก็นิ่งไปนะครับผมหรือระบบการเอาตัวรอดของถั่วน้อยนะครับถั่วน้อยและแรงโก้ก็มาถึงเมืองแล้วนะครับผมแต่แรงโก้ขอลงหน้าหมู่บ้านนะครับแล้วแรงโก้ก็เข้ามาถึงในหมู่บ้านนะครับผมแต่ดูการแต่งตัวของแรงโก้สิครับไม่เหมือนคาวบอยซะเลยนะครับผมในความคิดของแรงโก้คิดว่าจะทำเข้าเมืองตาเหลียวต้องเหลียวตาตามนะครับผมทำให้แรงโก้เดินตามคนในหมู่บ้านนะครับผมโอ้อย่างฮาในฉากนี้แล้วแรงโก้ก็เข้าไปในร้านเหล้านะครับผมขอน้ำนะครับแต่ทุกคนหัวเราะแรงโก้นะครับผมเพราะว่าเมืองแห่งนี้ไม่มีน้ำนะครับผมหรือว่าน้ำเป็นของที่ มีค่าสูงสุดในเมืองนะครับผมหรือเปรียบก็เหมือนเงินนะครับในเมืองนี้เขากินกันก็คือน้ำกระบองเพชรนะครับขนาดแมลงวันกินแมลงวันยังตายเลยนะครับผมแรงโก้จะเหลืออะไรครับแล้วก็มีคนเดินมาถามพระเอกนะครับผมว่าเขาคือใครนะครับแล้วพระเอกก็เห็นอยู่ข้างขวดที่เขียนคำว่าแรงโก้นะครับผมนี่แหละครับที่ชื่อแรงโก้ของเรื่องนะครับแล้วทุกคนในร้านก็ตกใจนะครับผมว่าพระเอกชื่อแรงโก้นะครับผมเป็นคาวบอยในตำนานนะครับแล้วแรงโก้ก็โม้ใหญ่เลยนะครับผมว่าตัวเองไปยิงใครมาบ้างนะครับทุกคนก็สนใจเรื่องพระเอกมากเลยนะครับผมตั้งตาตั้งตานั่งฟังเลยนะครับแต่ความจริงพระเอกมันโม้นะครับผมโอ้โหโม้ได้ใจกูจริงๆเลยแรงโก้ตัดมาทางถั่วน้อยนะครับผมตอนนี้ถั่วน้อยมามาเบิกน้ำนะครับผมเพื่อจะไปไถที่ดินนะครับผมที่กำลังโดนยึดนะครับแต่นายธนาคารไม่ให้ถั่วน้อยเบิกนะครับผมเพราะว่าน้ำในธนาคารจะหมดแล้วนะครับผมตัดกลับมาทางแรงโก้นะครับผมตอนนี้ยังโม้ไม่เสร็จเลยนะครับผมแล้วจู่ๆก็มีพวกบลูเข้ามานะครับผมเป็นเหมือนอันธพาลในเมืองนี้นะครับแล้วไอ้บลูก็ท้าดวลปืนกับแรงโก้นะครับผมโอ้โหแรงโก้ยังใส่กระสุนยังไม่เสร็จเลยระหว่างแรงโก้เข็มขัดหลุดอยู่นะครับผมก็มีเงาเหยี่ยวบินผ่านมานะครับผมทำให้พวกบลูหนีนะครับผม แล้วแรงโก้ก็โม้ใหญ่เลยนะครับผมว่าพวกบูหนีนะครับผมแต่ยังไม่รู้นะครับผมว่าเหยี่ยวอยู่ด้านหลังของเขานะครับแล้วแรงโก้ก็โม้ไปโม้มาแล้วก็หันมาเห็นเหยี่ยวนะครับผมแล้วก็ได้ทำการวิ่งหนีเหยี่ยวไปเลยนะครับผมแล้วเหยี่ยวก็ดึงเชือกนะครับผมที่ติดอยู่กับแรงโก้นะครับผมแล้วแรงโก้ก็ตัดสินใจยิงปืนใส่เหยี่ยวนะครับโดนนะครับผมโดนตะงอยปากแล้วก็กระเด็นไปโดนสลิงที่ยึดกับแท้งน้ำอยู่นะครับผมทำให้แท้งน้ำล้มมาทับเหยี่ยวนะครับผมโอ้โหโคตรฟลุกเลยเฮียแล้วทุกคนก็เชื่อนะครับผมว่าแรงโก้เป็นคาวบอยในตำนานจริงๆนะครับแล้วนายกก็เรียกแรงโก้เข้าพบนะครับผมแล้วก็ให้ตานายอำเภอในเมืองไปนะครับผมตัดมาร้านเสื้อผ้านะครับผมตอนนี้แรงโก้มาร้านเสื้อผ้านะครับแล้วก็มีเด็กมาขอลายเซ็นนะครับแล้วมันดูเอาปืนให้เด็กเล่นโอ้โห แล้วถั่วน้อยก็มาขอความช่วยเหลือจากแรงโก้นะครับผมแต่แรงโก้ไม่สนใจเลยนะครับแล้วเธอก็บ่นแรงโก้นะครับผมจนกลไกการเอาตัวรอดเธอเป็นอีกครั้งนะครับแล้วแรงโก้ก็ถามชาวบ้านนะครับผมว่าถั่วน้อยเป็นอะไรนะครับชาวบ้านก็บอกว่ากลไกของเธอมันเพี้ยนแล้วนะครับแล้วก่อนถั่วน้อยจะออกจากร้านถั่วน้อยก็บอกแรงโก้นะครับผมว่ารู้ใช่ไหมนายกคนก่อนเขาเป็นอะไรตัดมาตอนบ่ายวันพุธนะครับผมทุกคนก็จะมาขอน้ำจากเทพเจ้านะครับผมการบูชายันนะครับแล้วทุกคนก็คัดเลือกให้แรงโก้ไปรับน้ำนะครับผมจากท่อเหล็กใหญ่นะครับที่ออกมาจากท่อไม่ใช่น้ำนะครับผมเป็นโคลนนะครับผมโอ้โหเต็มหน้าแรงโก้เลยแล้วพอมันไม่มีน้ำนะครับผมทุกคนก็โวยวายนะครับผมนายกรัฐมนตรีก็มาพูดนะครับผมว่า ผมจะช่วยได้ที่ผมช่วยได้แล้วกันนะครับผม เหมือนแบบว่าสรุปแบบว่าให้ทุกคนไปเอาที่มาให้แล้วเขาจะให้น้ำไปนะครับผมแต่ตัวน้อยมาขัดนะครับผมว่าน้ำอยู่ในธนาคารตอนนี้ก็ลดลงแล้วนะครับผมแล้วก็มีคนพูดเสริมขึ้นมาว่าน้ำในธนาคารหมดนะครับแล้วทุกคนก็ตกใจนะครับผมว่าน้ำในธนาคารหมดนะครับผมแล้วทุกคนก็ทั้งหมู่บ้านเลยนะครับผมเข้าไปที่ธนาคารเพื่อจะไปเอาน้ำคืนนะครับและตอนนี้น้ำในธนาคารก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับผมใช้ได้ประมาณห้าวันนะครับผมแล้วแรงโก้ก็อาสาเฝ้ายามหมู่บ้านให้นะครับแล้วในคืนนั้นแรงโก้ก็ไปเจอหัวขโมยนะครับผมแต่แรงโก้ไม่รู้นะครับแรงโก้คิดว่าคนขุดเหมืองธรรมดานะครับผมก็ไปหาของ <laughs> หาที่ขุดดินหาแผนที่เมืองมาให้นะครับผมแล้วตัดมาตอนเช้านะครับผมธนาคารโดนปล้นนะครับแล้วก็ไปเจอใบอนุญาตขุดเหมืองของแรงโก้ที่เขียนให้พวกเมื่อคืนด้วยนะครับผมแต่แรงโก้เก็บหลักฐานเข้ากระเป๋าตัวเองนะครับแล้วนายอำเภอก็หารือกับชาวบ้านนะครับผมว่าจะไปเอาน้ำคืนนะครับผมแล้วนายอำเภอก็ถามนะครับผมว่าใครใช้ปืนเป็นทุกชนิดเลยนะครับแล้วชาวบ้านก็เอาปืนให้ดูนะครับผมโอ้โหยิงเป็นทุกคนเลยนะครับและทุกคนก็ออกเดินทางเพื่อจะไปเอาน้ำคืนนะครับแล้วระหว่างทางทุกคนก็เจอศพนายธนาคารนะครับผมที่ไม่ได้ตายธรรมดานะครับตายเพราะจมน้ำนะครับแล้วแรงโก้ก็เจอรอยเท้านะครับผมแล้วทุกคนก็รีบตามรอยเท้าไปนะครับแล้วแรงโก้ก็มาถึงแล้วนะครับผมแล้วก็เจอรถขนน้ำด้วยนะครับแล้วแรงโก้ก็วางแผนเข้าไปเป็นคณะละครสัตว์นะครับผมเข้าไปใกล้ๆน้ำนะครับแล้วแรงโก้ก็แสดงเสร็จนะครับผมก็ส่งซิกให้ทุกคนเข้าปล้นน้ำคืนนะครับแล้วพวกโจรก็เรียกพวกขึ้นมานะครับผมนับพันคนเลยนะครับแล้วก็ได้ทำการเข้าต่อสู้กันนะครับผมแล้วแรงโก้ก็ได้ชิงรถน้ำมานะครับแล้วพวกโจรก็ไม่ยอมนะครับผมก็ขี่ค้างคาวตามมาเลยนะครับแล้วก็ได้ต่อสู้กันไปต่อสู้กันมานะครับผมทำให้รถน้ำพลิกคว่ำนะครับแต่น้ำในแท้งไม่มีสักหยดเลยนะครับผมแล้วพวกขุดเหมืองก็รับสารภาพนะครับผมว่าก่อนที่เขาจะขุดเข้าไปในแบงค์แต่มีคนปล้นไปแล้วนะครับผมก่อนหน้าพวกเขาจะเข้าไปนะครับถังใส่น้ำเนี่ยเขาไปเจอกลางทะเลทรายนะครับผมเลยเก็บกลับมาด้วยนะครับแล้วพวกแรงโก้ก็กลับไปในเมืองนะครับผมกลับไปมือเปล่านะครับผมเอาน้ำกลับมาไม่ได้นะครับผมแล้วแรงโก้ก็จะไปตีกอล์ฟกับนายกนะครับผมแล้วก็ไปเจอรองเท้าที่เปื้อนดินทรายที่เขาเจอที่กลางทะเลทรายนะครับผมเป็นรอยเท้านะครับตัดมาหน้าโรงพักนะครับผมตอนนี้ทุกคนมาประท้วงนะครับผมว่าตอนนี้ไม่มีน้ำใช้แล้วนะครับแล้วแรงโก้ก็ชี้ป้ายนะครับผมว่าให้เกียรตินายอำเภอบ้างแล้วหลังจากนั้นป้ายก็โดนยิงเละเลยนะครับคนที่ยิงก็คืองูหางกระดิ่งเจ๊กนะครับผมแล้วเจ๊กก็บอกให้แรงโก้ยิงนะครับผมแต่แรงโก้ไม่กล้านะครับผมแล้วเจ๊กก็บอกให้แรงโก้พูดนะครับผมว่าเขาเป็นใครนะครับแล้วแรงโก้ก็สารภาพนะครับผมเขาไม่ใช่แรงโก้นะครับคาวบอยในตำนานนะครับผมแล้วเขาก็เดินจากหมู่บ้านนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ทิ้งดาวนายอำเภอไปนะครับแล้วเขาก็เดินไปเรื่อยๆนะครับผมจนหมดสตินะครับผมแล้วก็ฝันเห็นแรงโก้ตัวจริงนะครับผมที่ขับรถกอล์ฟมานะครับแล้วแรงโก้ก็บอกให้พระเอกลุกขึ้นสู้นะครับผมแล้วพระเอกก็ลุกขึ้นสู้อีกครั้งนะครับผมแล้วก็เจอต้นไม้ที่เดินได้นะครับผมต้นไม้ต้นนี้ก็คือ ต้นไม้เดินไปหาน้ำนะครับผมถ้าน้ำอยู่ตรงไหนเขาก็จะเดินไปตรงนั้นนะครับแล้วพระเอกก็เดินตามมานะครับผมแล้วก็เจอเมืองมนุษย์นะครับผมแล้วก็เจอน้ำด้วยนะครับผมแล้วพระเอกก็ คิดทบทวนนะครับผมว่านายก ทำอะไรลงไปนะครับผมจนให้แรงโก้คิดได้นะครับผมว่านายกเป็นคนโกงน้ำนะครับตัดมาทางถั่วน้อยนะครับผมเจ๊กตอนนี้ทรมานถั่วน้อยอยู่นะครับผมให้ขายที่ให้นายกนะครับแลกน้ำไปเยอะเลยนะครับแต่ถั่วน้อยไม่ยอมขายนะครับและตอนนี้พระเอกก็กลับมาแล้วนะครับผมกลับมายืนสู้อีกครั้งนะครับและตอนนี้พระเอกก็เหลือกระสุนนัดเดียวนะครับผมแล้วเที่ยงวันก็สั่งเปิดน้ำเลยนะครับแล้วอีกาก็จะลอบยิงเจ๊กนะครับผมแต่เจ๊กรู้นะครับผมก็เปิดฉากยิงก่อนเลยนะครับแล้วทุกคนก็เปิดน้ำสำเร็จนะครับผมโดนเจ๊กเต็มๆเลยนะครับทำให้เจ๊กลอยขึ้นบนฟ้าเลยนะครับแล้วเจ๊กก็เห็นเงาเหยี่ยวนะครับผมเขาก็กลัวเขาก็รีบวิ่งเข้าไปในบ้านนะครับแล้วฝูงค้างคาวก็แตกกันออกนิดนึงนะครับผมทำให้เจ๊กรู้เลยนะครับผมว่าไม่ใช่เหยี่ยวตัวจริงนะครับแล้วเขาก็ออกมายิงกระหน่ำเลยนะครับแล้วแรงโก้ก็จะมายิงเจ๊กนะครับผมแต่รอบนี้แรงโก้เอาจริงนะครับผมกล้ายิงนะครับแล้วทำให้เจ๊กกลัวแรงโก้ไปเลยนะครับแล้วนายกก็บอกให้แรงโก้วางปืนลงนะครับผมจับถั่วน้อยเป็นตัวประกันนะครับแรงโก้ก็ยอมวางปืนลงนะครับแต่แอบเอากระสุนออกนะครับแล้วก็จับแรงโก้และถั่วน้อยเข้าไปตู้ปลานะครับผมน้ำก็ขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับแต่นายกก็จะมายิงเจ๊กนะครับผมแต่ปืนไม่มีลูกนะครับผมเพราะว่าพระเอกถอดลูกออกแล้วนะครับถั่วน้อยและแรงโก้จูบกันในตู้นะครับผมแล้วแรงโก้ลืมนะครับผมว่าเอากระสุนไว้ในปากนะครับผมทำให้กระสุนไหลเข้าไปติดคอของถั่วน้อยนะครับผมแล้วกลไกการเอาตัวรอดของถั่วน้อยก็ทำงานนะครับแล้วแรงโก้ก็พยายามจะเอากระสุนออกจากถั่วน้อยนะครับผมจนกระทั่งกระสุนออกจากปากถั่วน้อยไปชนกระจกตู้ปลานะครับผมทำให้ตู้ปลาแตกนะครับแล้วแรงโก้ก็ถีบนายกไปให้เจ๊กจัดการเองเลยนะครับผมไปเคลียร์กันเอาเองเลยนะครับแล้วเจ๊กก็มองเห็นกระสุนนะครับผมแล้วก็พูดกับแรงโก้ว่าข้านับถือท่านนะครับผมแล้วก็พาเต่าตัวนั้นไปเลยนะครับแล้วเมืองนี้ก็เป็นเมืองน้ำนะครับเป็นไงกันบ้างครับผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมโอเคไว้เจอกันหนังเรื่องหน้าครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ไว้เจอกัน